สวัสดีค่ะ คลิปนี้มดก็จะมารีวิวถึงส่วนประกอบ และก็สรรพคุณของยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงตัวนี้นะคะ ว่ามีส่วนประกอบที่สำคัญหรือว่าสรรพคุณที่สำคัญอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาดูกันก่อนนะคะว่ายาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงตัวนี้ มีมาตรฐานในเรื่องของความปลอดภัยไหมนะคะ ซึ่งเจ้าหยงเหิงตัวนี้ก็ได้ผ่านการตรวจสอบแล้วก็ขึ้นทะเบียนยานะคะ โดยเภสัชกรควบคุมการเลขทะเบียนยาที่จดแจ้งนะคะ เลขทะเบียน จี แปด สอง แปด ทับ หกศูนย์ นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ออกโดยกระทรวงสาธารณสุขนะคะ และยังได้รับเครื่องหมายมาตรฐาน จี เอ็ม พี ทีนี้เราก็มาดูส่วนประกอบและก็สรรพคุณที่สำคัญนะคะ มีซึ่งจริงๆแล้วสมุนไพรเนี่ยมีส่วนประกอบทั้งหมด สามสิบ ชนิดนะคะ แต่ว่าวันนี้มดจะยกตัวอย่างมาเฉพาะตัวเด่นๆนะคะ ก็คือแค่ เจ็ดชนิด ยกตัวอย่าง ที่หนึ่งนะคะ ก็คือเจ้าตังถังเช่านะคะ ซึ่งตัวนี้ก็มีจะมีสารสำคัญทั้งหมด เจ็ดชนิดนะคะ แต่ว่า ยกตัวอย่างอย่างเช่นจะมีกรดอะมิโน สิบแปด ชนิดนะคะ แล้วก็มีวิตามิน บี สิบสอง นะคะ แล้วก็ยังมีแร่ธาตุอื่นๆอีกนะ ส่วนสรรพคุณก็จะช่วยในเรื่องของชะลอความแก่นะคะ แล้วก็จะช่วยบรรเทาโรคหอบหืด ภูมิแพ้นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ว่าเป็นหอบเป็นหืดนะคะ แล้วก็เป็นโรคภูมิแพ้นะคะและยังเป็นยาบำรุงนะคะ ทำให้หลับง่ายนะคะ แล้วก็เพิ่มภูมิต้านทานโรคนะคะ ซึ่งในทางคลินิกก็จะใช้ในการบรรเทาโรคมาตัวที่สองก็คือเจ้าตังกุย ตังกุยตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการบำรุงเลือด บรรเทาโรคโลหิตจาง ตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงที่ประจำเดือนมาไม่ปกติ ปวดประจำเดือน และก็คุณผู้หญิงที่เข้าสู่ในช่วงของวัยทอง ซึ่งปัจจุบันก็กำลังวิจัยความสามารถในการป้องกันและบรรเทาโรคมะเร็งในตับและก็ในไตนะคะ ตัวที่สามก็คือเจ้าเกากี้ สารสำคัญโดยเฉพาะก็คือเบต้าแคโรทีน วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง สรรพคุณก็คือบำรุงในเรื่องของไตและตับ บำรุงสายตา ตอนนี้ก็ทดลองใช้ในการเป็นยาลดความอ้วนอีกด้วยนะคะ ตัวที่สี่ก็คือเจ้าเต็กยงนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของบำรุงไต บำรุงกระดูก บำรุงเลือดนะคะ แล้วก็ช่วยบรรเทาโรครูมาตอยด์นะคะ แล้วก็ยังช่วยเสริมสมรรถภาพของคุณผู้ชายอีกด้วย ซึ่งตัวนี้ก็เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชายค่ะห้าก็คือเจ้าปักคีนะคะ สรรพคุณของปักคีก็คือยับยั้งเซลล์มะเร็งของลำไส้ ช่วยเสริมภูมิต้านทาน ปัจจุบันก็ใช้ร่วมในการบำบัดเซลล์มะเร็งนะได้นะคะ ตัวที่หกก็คือโตตง โตตงก็จะช่วยในเรื่องของการบำรุงกระดูก แก้ปวดหลัง ข้ออักเสบ โดยเฉพาะข้อเข่านะคะ ซึ่งในเภสัชของจีนก็ใช้บำรุงในสตรีมีครรภ์ก็ได้นะคะ นี่เราก็มาดูตัวที่เจ็ดนะคะ ก็คือเจ้าปักตังเซียมนะคะ ปักตังเซียมตัวนี้ก็จะช่วยบำรุงม้าม บำรุงปอด เพิ่มการสร้างเลือด บำรุงเพิ่มภูมิคุ้มกัน ซึ่งในทางคลินิกของจีนและญี่ปุ่นก็ใช้สร้างภูมิต้านทานให้กับผู้ป่วยมะเร็ง และป้องกันอันตรายจากการฉายรังสีเพื่อบำบัดผู้ป่วยที่ว่าเป็นมะเร็งได้ด้วยนะคะ ซึ่งก็นี่ก็คือสรรพคุณทั้งนี้ก็เป็นแค่สรรพคุณแค่คร่าวๆนะคะ ที่มดยกตัวอย่างมานะคะ ถ้าใครท่านไหนสนใจก็ไป search หาได้ใน Google ได้เลยนะคะ พิมพ์คำว่าสรรพคุณของยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงนะคะ หรือว่า ทิ้ง ข้อความไว้ที่ใต้คลิปได้เลยก็หมายคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามดก็จะมีเรื่องราวดีๆของบริษัท Joy and Coin และก็ยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงตัวนี้นะคะ ก็จะมา พูดหรือว่ารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังอีกนะคะ ก็ยังมีอะไรดีๆอีกเยอะเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ